อืม
จิ้มจุ่ม ยักษ์
ตอนนี้เราอยู่ร้านจิ้มจุ่มยักษ์นะครับ อยู่แถวแถวถนนลำลูกกานะครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบ คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะ บาหลีเหรอ
เมื่อยแล้วนะ
สไตล์บาหลีเหรอครับ เป็นน้ำสีฟ้าๆนะครับ แล้วจะมีซุ้มให้นั่งทานนะครับ จุดเด่นก็คือจะเป็นจิ้มจุ่มนะครับ ก็คือเป็นถาดยักษ์ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นไงนะครับ
ยิ้มหวานยังไงยิ้มหวาน ปากจู่ด้วยหรือปากจู่อ่ะ
เห็นปะ จุ่มจุ่มยักษ์ถาดเริ่มเลย ใหญ่กว่ากะละมังที่บ้าน
เออใหญ่กะละมังบ้านเด็ก
จะเริ่มเทิมอ่ะ กินหมดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ถาดนี้ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
เช็ดมือเหรอ
อ่าเล่นแล้วอ่ะ เล่นแล้วอ่ะ
ช่วย
รู้เลยเล่นเลยเนี่ย
น้องหยกอยู่นี่ ให้เขานั่งกินน้ำกิน
ถือถ้วยขึ้นมาสิ ยกถ้วยขึ้นอย่างนี้
แซ่บ
อ่ะยกอย่างนี้
ดีมาก
วันนี้ก็สั่งเมนูมาประมาณสัก สี่ห้าอย่างครับ ก็มีจิ้มจุ่มถาดยักษ์ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็ ปลากระพงราดน้ำปลานะครับ แล้วก็มีส้มตำปูปลาร้านะครับ แล้วก็ลาบทอด จิ้มจิ้มจิ้มจุ่มแล้วก็รสชาติก็ใช้ได้นะครับ น้ำจิ้มก็ทำอร่อย น้ำจิ้มมันจะมีสองแบบนะครับ เป็นน้ำจิ้มแบบสุกี้นะครับ แล้วก็น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มแจ่ว ถาดเขาใหญ่มากเลยจิ้มจุ่มเขาอะ เหมือนกันอ่าเหมือนกระด้งอะกระด้งใหญ่ๆอะที่ไว้ตากปลา <laughs> อันเท่านั้นเลยอะ
เราก็แชร์รูปเลยก็พอมั้ง เราถ่ายถ่ายไปแล้วนี่
ในถาดจิ้มจุ่มก็จะมีพวกหมูสไลด์นะครับ แล้วก็เป็นหอยเชลล์นะครับปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะครับ แล้วก็พวกตับ ตับหมู ตับไก่นะครับ ลูกชิ้นเต้าหู้แล้วก็ผักวุ้นเส้นนะครับผม ถาดใหญ่มาก
ฮะ เอออันนี้ไม่แย่เลย
ขอกินได้ค่ะ
ให้น็อตด้วย
นี่ก็จะเป็น ไข่หมูสับ
กินด้วยอย่าเล่นใช้มือหยิบกินเข้าไป
กินไงเนี่ย
ก็กินอย่างนั้นไหม
ปลากระพงนี่ทอดกรอบมาก เสียงกรุบกรับกรุบกรับนะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
น้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆนะปลากระพงอร่อย
ของเราก็มา โยนปะ
ก็เลยไม่ตั้งโต๊ะหรอก ตั้งโต๊ะหลายถุงจ้ะ
เผลอแป๊บเดียวหมดไปครึ่งถาดแล้ว
เอาไปหรอ
เออไม่ได้กระจาย
วันนี้คาดว่าจะกินหมดแน่นอน
กินไม่หมดไม่ทำบ้าน หลายอย่างเลย อ่า
ไม่ได้รสชาติไหน แดกครึ่งไม่รู้รสชาติเหรอ ยังไงบ้าง
อร่อย
ลักษณะร้านก็จะตัดตกแต่งเป็นไม้ไผ่เป็นหลักนะครับ เอาไม้ไผ่มาสานๆกันต่อ เป็นซุ้มๆๆอยู่ในบ่อน้ำนะครับ น้ำก็จะทำเป็นสีฟ้าๆคือใช้ไม้ไผ่เป็นหลักนะครับ ในการทำ พื้นก็เป็นไม้ไผ่ หลังคาก็เป็นไม้ไผ่
ไม่รู้ไปมัดตรงไหนไม่เห็นเลยมัดเลย
ที่จอดรถค่อนข้างกว้างนะครับ ร้านก็ขยายใหญ่ ที่จอดรถนี่จะอยู่หลังร้านนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นที่จอดของพนักงานนะครับ พอเข้ามาเราต้องไปลงทะเบียนจองโต๊ะก่อนนะครับ เพราะว่าคนจะเยอะมาก รวมๆแล้วกับข้าวก็ใช้ได้ครับอร่อยอยู่ เปิดแป๊บเดียวคือ ถาดจิ้มจุ่มใกล้หมดละ สงสัยเมนูนี้อร่อยสั่งเพิ่มมาอีกหนึ่งจานนะครับ
สองสองลูกหกสิบห้าบาท สามลูกเก้าสิบ
เอาเป็นข้าวเหนียวกับขนมปัง
พี่เอาไอติมอะไรครับพี่
กะทิ
กะทินะครับ
กะทิหนึ่งลูกสามถ้วยค่ะ
หนึ่งลูกสามถ้วยครับ
ถ้วยแรกใส่อะไรของแม่อะ
ของแม่ใส่ขนมปังแล้วก็เหนียว
ขนมปังกับข้าวเหนียว
คุณปาง เอ ศูนย์แปดหกค่ะ คุณหนุ่ย เอ
แม่เอากล้องมาเลยเออ
ไอติมกะทิ ไม่ใช่ไอติมกะทินะมันเขาเรียกไอติมรวมมิตร